ต้องกดมันตู้สาธารณะผู้ใดกดก็ได้
มาก่อนตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจะมาตอนนี้เจ้าสิมาตู้สิบ่ให้กดเป็นไปบ่ได้
เรื่องของเจ้าก็เรื่องของเจ้า เอาเรื่องของเจ้า
นี่มันเป็นการขี้โกงมันบ่ยุติธรรม
เออตำรวจมาแม่จะว่าข่อยโกงน่ะจะเดินตำรวจมาแม่
ผมขอโทษแต่ผมไม่กด
อ่ะ อ่ะ
เฮามานอนเฝ้าตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเจ้ามาที่หลังสิมาตู้กดจังไหน
ถ้าเกิดมาก่อนผมพี่ผมไม่ปากเลย
ไม่พอสนดอกเจ้าสิมานอนเฝ้าจังใดก็เรื่องของเจ้า
อุ้ยเฒ่าสิตายแล้วบ่รู้จักหยังเนาะบ่รู้จักว่าตามคิวตามหยังโอ้ยบ่รู้จักหยัง
เออไปเท่าที่ตายละ ไปเท่าที่ตายละเจ้าไผสิตายก้อนไผล่ะ
บ่รู้จักว่าคิวว่าหยังเจ้าบ่รู้จักอีหยังตามกฎกติกาใครมาก่อนได้กดก่อน
เอาก็กดสิ
ตู้ใช้ส่วนรวม
ว่าไม่ได้สนใจ ไม่ได้สนใจค่ะฉันนอนที่นี่เจ้าเป็นวัดบัดเดียว
เจ้าสิกดจักบาท บัดเดี๋ยวเจ้าก็กดเจ้าอย่าเถียงฉัน เจ้าคือว่าเจ้าสิรวบเอาเบิดสันน่ะ
อันนี้บัดเดียว เอาคอยว่าได้เอามดที่หลังนี่บัดเดียวดิ
เจ้าคือว่าเจ้าสิรวบเอาเบิดสันเจ้าเว้าจังใด
รวดเดียวเอามดที่มันไม่เจ้าของของมดเดียว
มันบ่มีเจ้าของไผหรอกครับตู้นี่มันบ่มีเจ้าของไผ
เออเดี๋ยวเขาก็รู้
เออก็รู้
จะถ่ายมาถ่ายรถถ่ายมาถ่ายละ
ทายประจานเจ้าซื่อๆนี่ล่ะ
เอาประจานก็ประจานก็สิไปเดือดร้อนนี่หยัง ไม่ได้เดือดร้อนนี่หยัง
คนเขานอนเฝ้าเขาก็นอนเฝ้าตั้งแต่ผมกดประจำอยู่ฟังทนมีคนไปเฝ้าผมยังหนีมาพี่
แมน
เอาหนีให้ยังเจ้าก็คือว่าไปนอนไปพูดน่ะ
เอาผมบ่แม่นหน้าด้านไปหาเสียงกดประนั้นเขามาก่อนครับเขามาก่อน
เจ้า เอาหน้าด้านกยาเจ้าน่ะบ่ได้สนใจดอก
เขามาก่อนเขาก็รู้ว่าแม่นมานั่นอยู่นั่นผมกด3-4 ปี5 ปีแล้วนะ
ปีก็ไปกดเอาเลยแม่ไปกดแม่ไปกดเลยแม่
เอาเขามาก่อนสิไปยากเขากดจังไดเนาะ
โอ้ยบ่ได้สนใจเด้ออยู่นี่น่ะ เขาให้เกียรติกันเนาะ
บ่มีให้เกียรติดอกมันบ่แม่นตู้
คนเขาโอ้ย
บ่มีให้เกียรติมันเป็นตู้ของไผมัน
เพิ่น เจ้าซื้อมาตั้ง
ไม่เลย
ตู้กรุงไทย
ถ้าเขารู้ว่าเจ้านอนตั้งแต่ทุ่มหนึ่งให้ลูกน้องค่อยมานอนตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเหมือนกัน
เอากลับมานอนที่แหละครับถ้ามีลูกน้องมานอนผมก็หนี
แม่นกะซ้ำบ่อยู่
เอามานอนเลยอันนี้
ย้อนบ่มีผู้อยู่แล้วจังมาอยู่นี่
พวกตัวจะเฝ้าว่าเดี๋ยวผู้จัดการ ผู้จัดการมาเฝ้าจังใดก็ตามครับ
หนูกับลูกค้ากรุงไทยคือกัน
โอ้เป็นยังมันมีกล้อง เออ
เออมาเลยกล้องน่ะ
ได้ถึงยากเนี่ย
มันเป็นตู้ส่วนรวมผู้ใดมาก่อนก็ได้กดก่อน ท่านเขาจะไปนอนเฝ้าตู้ให้หนัง
เขานอนเฝ้าทั่วประเทศละไม่ไงเอ้ยผู้ใดมาก่อนน่ะตามคิว
แต่เก่าแห่งนอนเฝ้าก็ยังบ่ได้ยาก
กันนั่นล่ะ
พวกเจ้าเนี่ย 10 ปี10 ชาติเจ้ามาข่อยกดทุกงวดทุกงวดจะเป็นเดือดร้อน มานอนเฝ้าอยู่ฝนตกแดดออกก็นอนเฝ้าอยู่นี่บ้านข่อยอยู่นี่
เจ้าคือพวกมานอนเถอะนะ
เอาข่อยสิมานอนอย่างอยู่น่ะกรุงไทยบ้านข่อยมี
โอ้
บ้านข่อยก็อยู่นี่ข้างนี่นี่บ้านข่อยอยู่ข้างนี่นี่ข่อยสินอนอย่างบ้านข่อยอยู่ข้างนี่นี่นี่บ้านข่อยอยู่ข้างนี่ก็กรุงไทย
บ้านทางจ้า
แต่ฉันก็นอนเฝ้าอยู่แล้วนี่บ้านข่อยอยู่ข้างข้างกรุงไทย มานอนอย่างนี่
ผู้ใดมาก่อนก็ได้กดก่อน
ไม่ได้สนใจหรอก
มันปัญหาหลายแท้แล้วปัญหาทุกนี้
ปัญหากยาเจ้าแล้วเรื่องของเจ้า จะพวกมึงเลยน่ะมันมึนมันด้านเพื่อน
อยู่ไสก็กดได้ว่าแต่มาแต่ภาค
โอ้
เออก็ไม่
ใต้
ยสิมาว่าซุมพวกเมืองเลย
ได้ว่าเนี่ยล่ะก็กดเอาแหละ
ซุมพวกเมืองเลยมันมึนบันดาลบ่ย้ายไล่สดนี่เขารู้บ่เด้อเจ้าว่าซุมเมืองเลยนี่เจ้าสิถูกโจมตีเด้อสิบอกให้
เออโจมตีก็โจมตีเจ้าอยากเว้ายังก็เว้าโลด
เจ้าสิมาว่าเหมารวมซุมบ่ได้เด้อ ไล่สดอยู่เด้อสิบอก
ไล่โลดอยากไล่ไล่โลดนี่ไล่โลดเลยนะนี่ ไล่โลดไล่เข้าไป เขาไม่ได้ฟังดอกข้างเดียวน่ะ ปากมึงกับบ่เป็นธรรมดามึงเว้าคำนึงน่ะอีเฒ่าตายมึงก็ตายเป็นคือกัน มึงเว้าคำเว้ามึงน่ะมึงมาเป็นคำเว้ามึงเว้าดีบ่มึงก็ไม่ได้เว้าดีจักเม็ด
เอาเชิญพูดเลยค่ะคำหยาบคายเชิญพูดเลยค่ะ
มึงอะไรอยากใคร
มาทีหลังแถมมา
มึงอะไรอยากใคร
ตู้ว่าเป็นตู้ตัวเองคนอื่นไม่มีสิทธิ์กดอีกมันได้ยังไงเขามานอนเฝ้าตั้งแต่ทุ่ม2
ทำไมจะไม่มี
ทุ่มแล้ว
พูดเลยพูดเข้าไป กูนอนบ้านกูอยู่ข้างๆแยกกูนอนทั้งคืนยังไม่เห็นเป็นไร
มันยุติธรรมเหรอ ถ้าเขานอนเฝ้าที่บ้านเราได้คิวแรกเขาคงไม่มากดตู้นอนเฝ้าตู้กันหรอกค่ะยาย
มาเกี่ยวดอกสอง